สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะ อยู่กับผมนายกระเบื้องครับ ก็กลับเข้ามาสู่นิยาย Ark the Legend ของเรา ในตอนที่มีชื่อว่าห้องทดลองของมากาโร่นะครับ ตอนนี้เป็น part ที่สองนะทุกคน ผมดูมาแล้ว มีทั้งหมดสาม part ครับ เดี๋ยวผมจะทำให้จบตอนนี้แล้วก็ขึ้นอีกตอนหนึ่งเนาะ เพราะอีกตอนหนึ่งมีแค่สอง part เอง แล้วก็วันนี้จะตัดจบแค่สองตอนนี้นะครับ หลังจากผ่านความยากลำบาก เขาได้พบไข่มุกเม็ดงาม ท่ามกลางมหาสมุทรซะแล้ว ไอเทมอีกสองชิ้นเองก็ดูมีประโยชน์เช่นเดียวกัน พวกมันดูดียิ่งกว่าขยะก่อนหน้านี้หลายต่อหลายเท่านัก ติ้ง แหวนแห่งสติปัญญาเกรดพิเศษ ประเภท ใช้งานพิเศษ ข้อจำกัดในการใช้งานไม่มี สิ่งนี้เป็นไอเทมปริศนาที่ถูกสร้างขึ้นมาจากลวดลายโลหะที่เรียงร้อยจนเกิดขึ้นเป็นรูปลักษณ์ที่ซับซ้อน แม้เรื่องราวเบื้องหลังจะไม่กระจ่างชัดนัก แต่มันก็เหมาะกับบุคคลที่ฉลาดล้ำเป็นอย่างยิ่ง ด้วยความพยายามอันยากลำบากเมื่อแก้ไขปริศนาได้ ท่านจะสามารถได้รับค่าสถานะสติปัญญาเพิ่มขึ้นเมื่อเลื่อนระดับความยากของปริศนา ระดับมีตั้งแต่หนึ่งถึงห้า หากว่าท่านต้องการเข้าถึงระดับที่ห้า จำเป็นจะต้องมีความฉลาดเป็นอย่างยิ่ง ไอเทมผู้เยี่ยมชมนับพัน ประเภทของสะสม ข้อจำกัดในการใช้ไม่มี นี่เป็นของสะสมที่มีชื่อเสียง ซึ่งนักอัจฉริยะวิจิตรเขียนเอาไว้เมื่อนานมากแล้ว ถ้าหากว่าท่านแขวนสิ่งนี้เอาไว้ในร้านค้าของท่าน จะสามารถเพิ่มระดับการทำธุรกิจได้ ดวงตาของ ARK ตอนนี้ทอประกายขึ้นมาในทันที แหวนแห่งสติปัญญาไม่ค่อยจะมีความหมายกับ ARK สักเท่าไหร่ ทุกครั้งที่สามารถแก้ไขปริศนาจะได้รับค่าสติปัญญาบวกสาม โดยรวมแล้วก็เท่ากับค่าสถานะของสติปัญญาสิบห้าหน่วย และค่าสถานะสติปัญญาก็ไม่ได้มีความหมายอะไรมากมายกับ ARK มากนัก แต่ว่าลาเลเต้พี่เป็นผู้ใช้งานเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ มันจะสำคัญกับเธอยิ่งกว่าค่าสถานะทางพละกำลังหรือว่าความคล่องตัว ค่าสถานะสติปัญญาค่อนข้างจะส่งผลอย่างชัดเจนต่อเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ อืม ลาเลเต้เองก็ช่วยภารกิจนี้ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน ARK ตัดสินใจรับแหวนแห่งสติปัญญามาให้กับลาเลเต้ แต่บุ๊กซิลเองไม่ได้ช่วยอะไรนัก ARK จึงไม่คิดที่จะส่งมอบไอเทมใดๆให้อีกฝ่าย ผู้เยี่ยมชมนับพันค่อนข้างจะเป็นไอเทมที่ดีเอาเรื่อง แต่เราไม่มีทางจะส่งมอบไอเทมให้กับไอ้เจ้าหมูน้อยนี่เด็ดขาด โชคยังดีที่ไอเทมไม่มีข้อจำกัดในการใช้ ARK เผยรอยยิ้มขณะที่รับเอาไอเทมมา มันเป็นรางวัลชั้นดีที่เขาต่างก็คาดหวังและได้รับมาจากรีด ขอบคุณมากครับ เหมือนที่รีดนิมได้กล่าวไว้ มันคือตะเกียงที่ใช้การไม่ได้ ของเล่นแล้วก็ภาพไร้สาระ เพราะอย่างนั้นผมคงจะไม่รู้สึกลำบากใจนัก ถ้าเกิดว่าจะรับพวกมันเอาไว้ จะ จะ เจ้าจะรับของพวกนี้เหรอ แน่นอนครับ ผมจะได้นึกถึงชาวแกลกินทุกครั้งเมื่อได้เห็นไอเทมเหล่านี้ ARK หัวเราะในขณะที่คว้าเอาสิ่งของจากรีดที่พยายามจะพูดกล่าวอะไรออกมาสักอย่าง แต่ก็ช้าเกินไปแล้ว ชาวแกลกินสองคนพลันวิ่งพุ่งเข้ามาปิดปากของรีดเอาไว้ นน่านับถือยิ่งนักเลย แต่โปรดรับสิ่งของพวกนั้นเอาไว้แทนคำขอบคุณของพวกเรา ตกลง รับสิ่งของเหล่านี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหม ไว้ในอนาคตคงจะได้พบเจอกันอีกนะ หวังว่าจะเป็นอนาคตอันห่างไกล ใช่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 ในอนาคตล้วนห่างไกลทั้งนั้นนั่นแหละ ครีดกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เจือปนน้ำตาขณะที่วิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว ARK เพียงแค่มองตามไอเทมล้ำค่าที่ได้รับมาจากภารกิจ มันเหนือกว่าที่เขาคาดเอาไว้ เขาได้รับไอเทมที่เหมาะสมกับตัวเองเป็นอย่างยิ่งมา ในที่สุดภารกิจครั้งนี้ก็จบลงได้ด้วยดีสักที ลาลิเต้นิม ขอบคุณที่พยายามอย่างหนักนะครับ ไอเทมนี้น่าจะเหมาะสมกับคุณนะ ขอบคุณค่ะ ARK ส่งมอบแหวนสติปัญญาให้กับลาลิเต้ เธอดูเคอะเขินเล็กน้อยขณะที่รับมา หลังจาก ARK ส่งมอบให้เรียบร้อย บุ๊กซิลเองก็เดินเข้ามาด้วยดวงตาที่คาดหวัง แต่แล้ว ARK กลับหันไปทางอีกทางและกล่าวขึ้นมา ถ้างั้นผมขอตัวไปนอนพักก่อนนะครับ อีกหกชั่วโมงค่อยเจอกัน บุ๊กซิลพันกรามแข็งค้างอดอุทานออกมาไม่ได้ เออ เออ ARK นิมลืลืมอะไรไปหรือเปล่าครับเนี่ย หืม อะไรกันล่ะ คือ คือพวกเราสามคนสำเร็จภารกิจนี้ เพราะงั้น อ๋อ นายพูดถึงเรื่องนี้สินะ บุ๊กซิลถอนหายใจที่ ARK คล้ายกับนึกขึ้นได้ เออ <laughs> ใช่ครับ ในเมื่อรู้แล้ว ไม่เป็นไร ฉันไม่ได้ใส่ใจนักหรอก ใช่ครับ เออฮะว่าอะไรนะ ที่ไม่ได้ช่วยภารกิจครั้งนี้ก็ไม่ได้ต้องโทษตัวเองไปหรอกนะ ไม่เป็นไรเลย ฉันไม่ได้ว่าอะไรนายหรอก ไม่ ไม่ใช่ บุ๊กซิลตระหนักได้ถึงคำพูดแปลกประหลาดขณะที่เปิดปากอีกครั้ง แต่ ARK กลับรวดเร็วยิ่งกว่า หืม ฉันไม่ใส่ใจหรอก ยังไงแล้วฉันก็แค่อยู่โยงกว่า สามสิบสอง ชั่วโมง โดยที่ไม่ได้กินไม่ได้ดื่มอะไรเลย เพื่อให้ภารกิจครั้งนี้สำเร็จ แล้วก็นายก็ได้รับค่าประสบการณ์ไป กระทั่งว่านายไม่ได้ช่วยอะไรนัก เอาแต่นอนสับประงกในระหว่างที่ฉันกำลังยากลำบาก เพราะพวกเราก็ยังคงเป็นสหายผู้ร่วมงานกัน ฉันไม่ได้ถือสาเรื่องเล็กน้อยแบบนั้นอยู่แล้ว หรือว่านายคิดว่ายังไงล่ะ ทุกคำพูดของ ARK ทำให้บุ๊กซิลกระจ่างชัดอยู่ภายใน ท้ายที่สุดจึงเลือกที่จะไม่พูดอะไรตอบกลับ บุ๊กซิลรู้ดีถึงถ้อยคำที่ซุกซ่อน อย่าได้โลภมากกับของเพียงแค่นี้ อย่าทำให้ฉันรู้สึกแย่ ในคำพูดทุกๆคำของ ARK บุ๊กซิลจึงได้หัวเราะแก้เขินรับคำ เออ <laughs> ใช่ครับ เป็นแบบนั้น เออเออเข้าเข้าใจแล้ว ก็ขอบคุณ ถ้างั้นก็จบเรื่องราวไว้แต่เท่านี้ ยังไงนายก็เป็นผู้ร่วมงานคนสำคัญของฉันเสมอนะ <laughs> และด้วยเหตุนี้ ARK จึงได้รับทั้งตะเกียงและทั้งตะเกียงความมืด และผู้เยี่ยมชมนับพันไปครอบครอง อารมณ์ของบุ๊กซิลตอนนี้พลันดิ่งฮวบ แต่ทว่า ARK ไม่ได้สนใจ อีกฝ่ายจะยังไงก็เป็นคนที่เตรียมพร้อมจะหักหลัง ARK อยู่ทุกเมื่ออยู่แล้ว เขาไม่คิดที่จะมอบสิ่งของให้กับคนที่มีเบื้องลึกเบื้องหลังอย่างชัดเจนแบบนี้แน่ นอกจากนี้ ARK ยังพิจารณาแล้วว่าผู้เยี่ยมชมนับพันสามารถที่จะทำอะไรได้บ้าง เราก็แค่ขายมันให้กับซิด แล้วก็ให้ไอ้หมอนั่นเอาไปไว้ในสำนักงานการค้าในซิวาน่า หลังจากนั้นส่วนแบ่งที่จะได้รับจาก ซิดในรายเดือนมันก็ยิ่งมากขึ้นไปอีก เมื่อเป็นแบบนั้นเราก็จะได้รับการชำระหนี้ที่รวดเร็วยิ่งขึ้น แถมยังเป็นการเพิ่มงบกลับมาให้ตัวเองได้อีกด้วย ตอนนี้สำนักงานการค้าในซิวาน่ามีรายได้นับหลายพันเหรียญ ถ้าเกิดว่าเพิ่มได้สัก สามเปอร์เซ็นต์ ผลกำไรที่ได้รับก็เพิ่มมากตามไปด้วยแล้ว จากนั้นค่อยให้โวโคซูเล่นตุกติกกับสมุดบัญชีซ้อนสักหน่อย ARK เพียงแค่รอจนกระทั่งได้เป็นหลอร์ดแห่งซิวาน่าอีกครั้ง การขายมันให้กับซิดจะช่วยให้เขาใช้ได้ทั้งในที่แจ้งและที่ลับ มันเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นกถึงสองตัว เป็นเพราะเหตุนี้ทำไมเขาจะต้องมอบของที่สำคัญสิ่งนี้ให้กับเจ้าหมูน้อยที่พร้อมจะหักหลังเขาทุกเมื่อกันด้วยล่ะ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลย ARK ห้อยตะเกียงที่ขัดเงาเอาไว้ที่เอว ลาเลเต้กับบุ๊กซิลพลันยืนขึ้นและถามออกมา เก็บวัตถุดิบอีกแล้วเหรอ เมื่อใดที่ได้ ARK พูดว่าไปกัน หรือว่าอะไรทำนองนั้น พวกเขาจะตอบสนองโดยการลุกขึ้นยืนอย่างอัตโนมัติเพื่อไปหาวัตถุดิบมากักตุนเอาไว้ ทว่าครั้งนี้ ARK กลับส่ายศีรษะ ไม่ คราวนี้พวกเราจะมุ่งตรงไปยังจุดหมายปลายทางเลย หืม แต่พวกเรายังไม่เจอห้องทดลองเลยนี่ ฉันรู้แล้วว่าห้องทดลองนั่นอยู่ที่ไหน แค่ตามมาก็พอ ARK ส่ง ARK ยิ้มรับส่งให้ ARK ตอนนี้พอจะคาดเดาถึงตำแหน่งโดยคร่าวของห้องทดลองได้ หลังจากได้ทำภารกิจของชาวแกลกิน เบาะแสของต้นตอเรื่องที่เกิดขึ้น สิ่งที่ทำให้ธารน้ำปนเปื้อน เป็นภารกิจของชาวแกลกิน ที่ทำให้เราได้รับเบาะแสว่าจะต้องหาห้องทดลองได้ที่ไหน ตอนที่ ARK ตรวจสอบธารน้ำโดยใช้ทักษะวินิจฉัยวัตถุดิบ เขาได้พบว่าน้ำนั้นปนเปื้อนไปด้วยสารเคมีตั้งแต่ต้นน้ำเลยทีเดียว นั่นย่อมหมายความว่าสาเหตุที่ทำให้น้ำปนเปื้อนย่อมต้องอยู่ที่ต้นทางของน้ำ แต่โลกใต้พิภพไม่มีวิวัฒนาการด้านการเล่นแร่แปรธาตุแต่อย่างใด มันไม่น่าจะมีสารเคมีใดๆหลุดลอดออกมาสู่ธารน้ำได้อย่างแน่นอน เพียงเท่านั้นก็ทำให้ ARK เข้าใจได้ ถูกต้องแล้วนักเล่นแร่แปรธาตุอัจฉริยะ ผู้ซึ่งเข้ามายังป่าแห่งชีวิตเมื่อนานมาแล้วยังไงล่ะ สารเคมีที่ปนเปื้อนในธารน้ำต้องมาจากห้องทดลองดังกล่าวแน่ ถ้าหากว่าถูกต้องคำตอบก็แสนง่ายดาย เพียงแต่เดินตามทางน้ำไปเรื่อยๆ ก็จะพบกับต้นตอดังกล่าวแล้ว และด้วยเหตุนี้ ARK จึงมุ่งหน้าไปยังธารน้ำ แต่ว่าเขาต้องเดินไปอีกไกลแค่ไหนล่ะ ติ้ง ธารน้ำซึ่งไหลผ่านป่าแห่งชีวิต ธารน้ำในป่าแห่งชีวิตเต็มไปด้วยพลังงาน มีสารอาหารมากมายสำหรับพืชพันธุ์ริมน้ำให้ได้เติบโต หากนำไปทำอาหารย่อมได้รับผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยม ในที่สุดเขาก็ได้มาถึงจุดที่น้ำไม่มีการปนเปื้อนแล้ว ธารน้ำปนเปื้อนเมื่อก่อนถึงตรงนี้ แบบนั้นแล้วสารเคมีก็ต้องไหลมาจากที่ไหนสักแห่งแถวๆนี้นั่นแหละ ARK จัดแจงหาที่ให้สมุนปีศาจ ลาเลเต้ และบุ๊กซิลได้ค้นหาโดยรอบ ไม่ช้าหลังจากนั้นพวกเขาก็ได้พบกับถ้ำซึ่งมีพุ่มไม้บดบังอยู่ไม่ไกลออกไป ติ้ง ถ้ำที่เปี่ยมไปด้วยกลิ่นของสารเคมี ท่านได้ค้นพบถ้ำซึ่งมีกลิ่นอันน่าหวาดหวั่นอยู่ภายในป่าแห่งชีวิต พืชพันธุ์ที่กลายพันธุ์ได้เจริญเติบโตอยู่ภายในถ้ำแห่งนี้ ซึ่งพืชพันธุ์เหล่านี้ไม่อาจจะถูกพบเห็นได้ในป่าแห่งชีวิตรอบถ้ำ อีกทั้งยังมีสารเหนียวข้นบริเวณพื้น นานมาแล้ว กระทั่งมอนสเตอร์ยังไม่กล้าเข้าใกล้พื้นที่แห่งนี้ หน้าต่างข้อความเผยแสงวูบวาบขึ้นทันทีเมื่อเข้ามาภายในถ้ำ และใบหน้าแสดงความอิ่มเอมใจก็ปรากฏกับลาเลเต้และบุ๊กซิล พวกเขาต่างก็เป็นผู้เล่นหนึ่งในสิบคนที่เข้ามายังโลกใต้พิภพ อีกทั้งยังได้รับฉายาสุดยอดนักผจญภัย และด้วยเหตุนี้เอง พวกเขาจึงได้รับโบนัสทักษะเช่นเดียวกันกับที่ ARK พบเจอถ้ำ อย่างไรแล้ว ARK ก็ไม่ได้คลายความตึงเครียดลง ดันเจียนที่เพิ่งจะถูกค้นพบมันมักจะมีอันตรายอยู่รอบด้าน เดริก กราซัก สอดแนมบริเวณใกล้เคียงด้วย ครับ กรัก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  สมุนปีศาจทั้งสองของเขาต่างก็มีความเชี่ยวชาญที่จะสำรวจรอบด้าน ทีละก้าว ทีละก้าว พวกเขาก้าวเข้าไปภายในถ้ำอย่างระมัดระวังอย่างถึงที่สุด พวกเขาเดินเข้ามาไกลกันเท่าไหร่แล้วนะ ฉับพลัน ราดันได้ส่งสายตาเป็นประกายไปยังพื้นที่ตรงหน้า มอนสเตอร์เหรอ ARK และสมุนปีศาจต่างก็เพ่งมองให้ความสนใจขณะที่ตั้งท่าเตรียมโจมตี ภาพอันพร่ามัวเริ่มปรากฏขึ้นในความมืด มอนสเตอร์หลายสิบตัวปรากฏขึ้นอย่างน่าสยดสยองตามผนังถ้ำ สิ่งที่ผิดหูผิดตาไปก็คือ พวกมันเพียงแค่ล่องลอยอยู่ด้านบนและตายไปนานแล้ว หืม มอนสเตอร์พวกนี้มัน ด้วยความสงสัย ARK เข้าไปใกล้มอนสเตอร์ตัวดังกล่าว ไม่ช้าเขาจึงได้เห็นสภาพที่น่าสังเวช มอนสเตอร์ พวกมันติดอยู่ภายในถุงน้ำขนาดใหญ่ อีกทั้งยังดูเหมือนกับเป็นการเก็บรักษาเอาไว้อย่างดี เพื่อให้พวกมันได้เติบโต ตั้งแต่มอนสเตอร์ตัวเล็กจนเติบใหญ่ พวกมันล้วนล่องลอยอยู่ภายในถุงน้ำดังกล่าว คล้ายกับการโคลนนิ่งภายในแคปซูลที่มักจะพบเห็นได้ในหนังวิทยาศาสตร์ มอนสเตอร์ที่พบเห็นได้ทั่วไปภายในป่าแห่งชีวิตอย่างคิเมราคุโรเมติน และคิเมราโจรจิ้งจอก มันก็ยังมีอยู่ ท้ายที่สุดแล้ว ARK จึงตระหนักได้ว่าชื่อของพวกมันเป็นการบ่งบอกถึงอะไรบางอย่างเมื่อได้เห็นแคปซูล คิเมรา ใช่แล้วก็สมเหตุสมผลอยู่ ในโลกแฟนตาซี คิเมราจะเป็นคำที่ใช้เรียกชื่อของมอนสเตอร์ที่มีการดัดแปลงหรือว่าประดิษฐ์ขึ้นมา และที่นี่เองก็เป็นห้องทดลองของมากาโล ถ้าหากเป็นแบบนั้นแล้ว มอนสเตอร์พวกนี้ทั้งหมดก็เป็นมากาโรที่เป็นคนสร้างขึ้นเหรอ พอคาดเดาถึงเรื่องราวนี้ได้ เขาจึงเข้าใจถึงความสามารถอันเด่นชัดของพวกมัน คุโรเมตินน่าจะมีเอาไว้เพื่อป้องกันห้องทดลองนี้ ในขณะที่โจรจิ้งจอกเองก็มีไว้เพื่อไปรวบรวมวัตถุดิบมาศึกษา แต่พอมากาโร่แก่และตายไป พลังอำนาจที่เคยควบคุมพวกมันก็หายไปด้วย เพราะเหตุนั้นพวกมันจึงกลับคืนสู่ป่า สิ่งนี้ก็ชัดเจนเป็นหนึ่งเรื่องแล้ว เหมือนกับที่สมาคมเวทมนต์ได้กล่าวเอาไว้ มากาโร่เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุอัจฉริยะ ถ้าหากว่าอีกฝ่ายสร้าง monster ประดิษฐ์ก็ไม่ได้มีความแปลกอะไรแต่อย่างใด จะยังไงก็ช่าง นี่ก็ผ่านไปหลายร้อยปีแล้วก็คงจะตายไปเรียบร้อยแล้ว ครับก็จบไปแล้วนะสำหรับใน part นี้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะไปต่อกันใน part ถัดไปนะครับ